แล้วการออกบอลอับยินดีอันนี้เป็นประเด็นที่ต้องพูดแน่นอน
คือบายินดีอ่ะ ผมมองนะไอ้ลูกปกติลูก basic ลูกที่สมควรจะเซฟได้
อ่า
ไม่มีปัญหาเลยลูกคว้ากลางอากาศลูกเข้าซอง
อืม
อ่า
ลูกยืนตำแหน่งไม่มีปัญหาแต่ผมสังเกตเห็นแล้วตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว
ค่ะ
อืม
มันออกบอลอะไรของมันวะเนี่ยเฮ้ย
<laughs> ตั้งแต่ครึ่งแรก
ออกบอลด้วยเท้าอ่ะ
มันเริ่มไม่ดีแล้ว
มันออกบอลนี่ไม่เข้าเป้าเลยเสร็จก่อนจะออกก่อนจะเสียประตูที่สี่อ่ะ
เออ
มันออกบอลอย่างเงี้ยมาทางซ้ายแล้วโดนตัดไปทีนึงแล้ว
ใช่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 
ใช่ไหมคุณกุยมันออกบอลเงี้ยแล้วมันพลาดไปทีนึงแล้วผมคิด เอาเว้ยไอคนนั้นออกบอลดีแม่งก็เซฟไม่เป็นไอตัวนี้ลูก
เออ
basic ไม่เสียแม่งออกบอลอย่าง สักแป๊บแม่งตักข้ามหัวเขาไม่ข้าม โดนเขาหม่งสวนเรียบร้อยเลยเสียกระบวนหมด
โดน
คือผู้รักษาประตูสองคนของแมนยูไนเต็ดเนี่ยตอนนี้เป็นปัญหาที่มัน ผมเชื่อว่าแฟนแมนยูไนเต็ดเนี่ยมองไปถึงการซื้อโกใหม่แล้ว
ต้องซื้อใหม่
ค่ะ
ต้องซื้อใช่ไหม
ต้องหาใหม่เลย
เอามาผสมกันดีกว่าสองคนนี้จริงๆเอามาผสมกันฟิวชั่นกันแล้วให้กลายเป็นออกมาเป็นใครสักคนเนี่ย
เอามาฟิวชั่นกัน
เขาจะเอาด้านดีของกันและกันมาใช่ไหมคะ
ที่ เตะเปิดเกมก็ไม่ดีแล้วก็เซฟก็ไม่ดี
อ้าว
ไม่เหลือฟิวชั่นออกมาจะเป็น
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วกุย
มาเหลี่ยมไหน พี่จอมอยากได้ใครมีเรดาร์อยู่ไหม
โอ้ยโกตอนเนี้ย คือผมอะเรดาร์ถ้านอกลีกผมไม่เห็นไง
ไม่เห็นโอเค
ถ้าในลีกโกฟอเรสต์อะผมเอา
อืม
ไอ้มัตเซล
อ่าฮะ โกนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมเอา
เอาแรมสเดลไหมพี่มันตกชั้นไป3 ทีมแล้ว
อืมตกชั้นแล้ว
มันอยู่ทีมไหน
ถ้ามันไม่มีสถิติแบบนี้ก็น่าสนนะเนี่ย
อุปถัมภ์น้องหน่อย
มันอยู่ที่ไหนมันตกชั้นด้วยน่า
เออ
แต่
เห็นใจนะ
ถ้ามันไม่มีมันโกเก่าอาร์เซนอลนี่ใช่ไหมเออ
เล่นดีนะคะ ใช่ เล่นด
พิกฟอร์ดอะไรก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
ี
พิกฟอร์ดผมไม่ชอบ
เอาไม่ชอบอ่ะพี่มือหนึ่งอังกฤษนะ
คือไอคนที่ผมชอบอ่ะมันไม่มาหรอก
อ๋อ
ไอมาร์ติเนสอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
อืมมันไม่มา
ได้มาร์ติเนสเนี่ยผม
ตัวแสบ
หรอก
บอกเลยจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย
อืม อืม
อืม
ไปถึงแชมป์นะพี่
อืม
ถ้ามีประตูดีๆ